ธรรมะจากสวนโพธิ์ตอนที่ สามสิบสี่ วันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เจริญพรผู้มีบุญทุกท่าน เราได้ทราบการตรัสรู้ ของพระพุทธเจ้าได้รู้ประวัติของท่าน พระพุทธเจ้าท่านสอนอะไร หนึ่ง พระเจ้าสอนต้องการให้เราเนี่ยทิ้งความงมงายต่างๆ สอง สอนเพื่อลดความขัดแย้งให้เราสร้างความสามัคคี สาม สอนให้เรารู้จักหน้าที่ไม่ก้าวก่ายหน้าที่กัน สี่ สอนให้เว้นจากการเบียดเบียนซึ่งกันและกัน อันจะก่อให้เกิดความทุกข์ความเดือดร้อนในหมู่สังคมครอบครัว พระพุทธเจ้าท่านสอนให้เราทิ้งความงมงายหมายความว่าอะไร ความงมงายหมายถึงว่า เราก็คิดว่าความรวยความจนเนี่ยเกิดขึ้นโดยบังเอิญ อันที่จริงแล้วมันมีที่มาที่ไป เรารู้จักรักใครก็ตามเกลียดใครก็ตาม มันก็เกิดจากเวรกรรมเก่าที่เราได้เคยสั่งสมไว้ หรือเรามีความงมงายว่า เราอยากได้อย่างนั้นอย่างนี้ ก็จะต้องไปขอพรต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ขอจากต้นไม้ ขอจากภูเขา ต้นกล้วย หรือว่าสิ่งแปลกๆ อันที่จริงแล้ว มันเกิดจากบุญกุศลที่เราทำทั้งนั้น สอง ท่านสอนให้เราลดความขัดแย้งกัน ความขัดแย้งทำให้เกิดทุกข์ พระพุทธเจ้าต้องการทำลายทิฏฐิความขัดแย้ง เพราะมันทำให้ มีการแตกแยก ความขัดแย้งเกิดจากอะไร ก็เกิดจาก ความมีทิฏฐิของแต่ละคน ความถือตัวถือตน ความอยากเห็น ตนเป็นใหญ่ ยกตนข่มคนอื่น ถือว่าเรามีความรู้มากกว่าเขาด้อยกว่า พุทธเจ้าท่านให้เราเนี่ยลดทิฏฐิได้รับความฟังเห็นความเห็นของคนอื่น แล้วก็ลดการถือเนื้อถือตัวของเรา ทำจิตให้เป็นกลางเราจะมองเห็นความ ถูกต้องตามความเป็นจริง สาม ท่านสอนให้เรารู้จักหน้าที่ คนเราปัจจุบันเนี่ยไม่รู้จักหน้าที่ของกันและกัน หน้าที่ของพ่อแม่หน้าที่ของครูบาอาจารย์ หน้าที่ของลูกศิษย์ หรือหน้าที่ของอุบาสกอุบาสิกาว่าจะต้อง รักษาศีลอย่างไรประพฤติตนอย่างไร คนที่รู้จักหน้าที่ของตนเองทำตามหน้าที่ ว่าเราเนี่ยมีหน้าที่อะไรที่จะต้องรับผิดชอบบ้าง เราก็ทำในหน้าที่ที่ตนรับผิดชอบตรงนั้น ไม่ก้าวก่ายหน้าที่ใคร ตั้งจิตไว้เป็นกุศล ว่าเราจะต้องทำในสิ่งที่ถูกต้อง เมื่อเจอสิ่งที่ไม่ถูกต้องเจอความขัดแย้งขึ้นมา เราก็จะต้องตั้งสติมีจิตเป็นกลาง ไม่เป็นบุคคลที่ เราต้องการให้เกิดความสามัคคีไม่เบียดเบียนซึ่งกันและกัน การไม่เบียดเบียนหรือความรักความสมัครสมานสามัคคีให้เกิดสุข โดยเฉพาะบุคคลผู้มีศีล โยมสังเกตได้ว่าบ้านเราเนี่ย มีคนที่ใจร้ายเพียงคนเดียวบ้านเราก็วุ่นวาย มีคนมือไวในบ้านเราคนเดียวบ้านเราก็วุ่นวาย มีคนที่ผิดศีล ข้อสามนอกใจสามีภรรยาบ้านเราก็วุ่นวาย มีคนที่พูดปด มีคนที่โกหกหลอกลวงบ้านเราก็วุ่นวาย มีคนที่ดื่มสุราเมรัยติดยาเสพติดบ้านเราก็วุ่นวาย เหตุนี้เองพระพุทธเจ้าท่านจึงสอนให้เราเนี่ยเป็นผู้ที่มีศีลมีธรรม บ้านเราก็จะได้เกิดสุขไม่เกิดความวุ่นวาย เหตุนั้น เราจะต้องไม่เบียดเบียนซึ่งกันและกัน มีความรักมีความสามัคคี ลดทิฏฐิมานะ ให้เรารู้ว่าเราเกิดมาเนี่ยจะต้องแก่เจ็บและตายด้วยกันทุกคน เมื่อเป็นอย่างนี้เราก็เอาใจเขามาใส่ใจเราว่า ในเมื่อเราจะต้องจากโลกนี้ไปสักวันหนึ่ง เอาแต่บุญและบาปไป เราก็ไม่ควรที่จะต้องผิดศีลกระทำความชั่ว ไม่เบียดเบียนให้ผู้ใดได้รับความเดือดร้อน ไม่พูด หรือก่อให้คนอื่นเขาเกิดความขัดแย้งกันมีความเข้าใจผิดกัน เมื่อเราตั้งจิตเป็นกุศลว่าจะต้องทำตามหน้าที่ จะไม่พูดเป็นเหตุให้คนอื่นเขาเข้าใจผิดกันทะเลาะกัน มีจิตเมตตาไปทั่วสรรพสัตว์ทั้งหลาย สัตว์ทุกหมู่ทุกคณะ ไม่ว่าจะเป็นคนหรือสัตว์ แผ่เมตตาให้กันและกัน ชีวิตเราจะอยู่ที่ไหนก็ตามก็จะมีความสุข เพราะจิตมีเมตตา เราจะพูดอะไรก็ตาม เอาจิตเมตตาใส่ไปด้วย เราจะทำอะไรก็ตามก็เอาความเมตตาใส่ไปด้วย เราจะคิดจะทำจะพูดอะไรก็ตาม เอาจิตเมตตาใส่ไปด้วย มีความปรารถนาดีต่อคนในสังคม ต่อบุคคลรอบข้าง ต้องคิดถึงว่าทุกคนมีความต้องการอะไร เราเองต้องการการพูดเพราะ ต้องการอยากให้คนทำดีต่อเรา เราก็ควรที่ต้องพูดดีกับคนอื่น ทำดีต่อคนอื่น คิดดีก็ต่อคนอื่น เมื่อเราคิดอย่างนี้มีเมตตาอย่างนี้ เราอยู่ที่ไหนก็ตาม ไม่ว่าจะอยู่ที่ดีหรือไม่ดีในดงในป่า เราก็จะมีแต่คนรัก ไม่มีคนเกลียด ไม่มีคนชัง ไม่มีศัตรูหมู่มาร เหตุนั้นจำไว้ว่าต้องมีเมตตากรุณา ต่อบุคคลทั่วไปไม่ว่าคนหรือสัตว์ เพราะชีวิตเราเนี่ยขาดเมตตาไม่ได้ ดังที่พระพุทธเจ้าของเราได้ตรัสว่า เมตตาธรรมค้ำจุนโลก โลกนี้จะมีความสงบสุข จะมีความร่มเย็นได้ จะมีความรัก มีความสมัครสมาน มีความสามัคคีกันได้ ก็ด้วยการมีความรัก มีเมตตา มีความปรารถนาดีต่อกัน เมื่อเราคิดอย่างนี้แล้ว ทำอย่างนี้แล้ว พูดอย่างนี้แล้ว เราก็จะมีแต่ความสุขความเจริญ ใครมาคบเข้าก็มีความสุข ใครมาพูดด้วยก็มีความสุข เราเองก็สบายใจ คนอื่นก็สบายใจ